หากท่านรู้สึกหนักใจกับเควสประจำวัน ไม่ลองดูอาณาจักรลับกับ EXP ที่จะได้ล่ะ นั่นเป็นวิธีรับ EXP จำนวนมากในสภาพแวดล้อมแบบ พี วี อี เต็มขั้น เมื่อเปิดแผนที่ท่านจะเห็นไอคอนอาณาจักรลับซึ่งดูเหมือนดวงตา มีไอคอนแบบนั้นอยู่ทั่วโลก และให้ EXP การเดินทางเพียบ หากท่านเคลียร์ได้เร็วพอท่านอาจจะเพิ่มได้หนึ่งเลเวลทุกครั้งที่เข้าอาณาจักรลับเลย อย่างไรก็ตามข้อเสียก็คือมีการจำกัดจำนวนครั้งและชั่วโมงที่เล่นในแต่ละวัน พาเพื่อนมาร่วมกันคว้า EXP ชุดใหญ่นี้กันเลยเออถ้าทางเข้าลับหายไปตอนที่มีคนเข้าไปแล้ว ก็ไม่ต้องตกใจ หากเลเวลของท่านใกล้เคียงกันท่านสามารถเข้าอาณาจักรลับเดียวกันจากทางเข้าลับอื่นได้ งั้นจะรออะไรอยู่ สะกิดเพื่อนมาด้วยแล้วไปกันเลย